สวัสดีค่ะ พบกับเคที่แห่ง เค พี รถบรรทุกศรีราชา วันนี้เคที่มีแคมเปญเด็ดๆมาแจกที่ให้มากที่สุดในรอบปีกับ Victor ห้าร้อย สามร้อยสี่สิบสี่ แรงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาม คันนี้ค่ะ ต่อที่ หนึ่ง ฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง มูลค่า แปดหมื่น บาท ต่อที่ สอง ฟรีประกอบการ หนึ่ง ปี มูลค่า ห้าพัน บาท ต่อที่ สาม ฟรีค่าโอน พรบภาษี มูลค่า สามหมื่น บาท และต่อที่ สี่ ฟรีติด จี พี เอส มูลค่า เจ็ดพันห้าร้อย บาท และที่เด็ดกว่านี้ใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ให้เยอะที่สุดในรอบปี เฉพาะ HINO Victor ห้าร้อย สามร้อยสี่สิบสี่ แรง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาม คันนี้เท่านั้น ถึง เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอ้ my god
Oh my god.